ได้ปลาแล้วครับ
มาเด้อลงมาเด้อลงมา ให้หน้าตู้วง หน้าตู้วง
ทีเดียวสองตัวยุ่งละ
ไปแล้ว เรามาตกปลากัน เราจะเอาข้าวเหนียวเพื่อตกปลา กระจุ้งเดียว เพราะน้องนินบอกว่าต้องประหยัดข้าว
ไหนมันตกยังไงเนี่ย
เดียวก็เดียวได้
ไหนข้าวอยู่ไหน อ๋อ เห็นแล้ว เห็นเชือกไหม
นี่
บอมบอม นี่เห็นแล้ว ต้องการปลานิลหนึ่งตัว
ของแม่กินแล้ว
ปลาเริ่มกินของแม่แล้ว มันกินแล้ว กินแล้ว กินแล้ว ดึง ดึง ว้าว ได้แล้ว ได้แล้ว ไหนมาดูซิ เดี๋ยวมา เอ้ย ได้ปลาแล้ว เร็ว เอาถังมาใส่เร็ว ถังมาใส่ เอาแม่ปลดปลาเลย มันไม่มีก้างได้อยู่ บีบคอเลย ได้แล้ว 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 ได้แล้ว
ของแม่ก็มันจะได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว ปลาอะไร
พอได้แล้ว ปลานิล ปลานิลน้อย นี่เจ้าจะได้นี่ครับ
นี่ได้แล้ว เอ้ย นี่ได้แล้ว ว้าว ว้าว ตัวเล็กเราจะไม่กิน เราจะปล่อย
ถัง ถังพ่อ
ถังไม่ได้
โว้ย ไปแล้ว เร็วๆ ดึง ดึง
ตัวใหญ่ซะหน่อย โอ้ย
ใหญ่กว่าเมื่อกี้
แล้วปลาตัวนั้น
เฮ้ย ตะกี้มันเหมือนมันสต็อปไปอะ
ลุกขึ้นมาแม่ ลุก ลุกสิ ลุก
ลุกบ่ได้ไง
เออ นี่ได้แล้วนี่
น้องนินทำอะไร ปลาเหรอ
เออ เออ ปลา ปลา ปลาติดแล้ว เร็ว จับ จับ ทีเดียวสองตัวยุ่งละ
โน่ทำอะไร ตกน้ำนะ
ครับ นี่ก็ไม่วางปลา
ได้แล้ว ได้แล้ว ดึง ดึง
ดึง ดึง เออ นี่เราได้ตัวใหญ่ เอาแม่ช่วยหน่อยสิ
มาขึ้นมาลูก ขึ้นมา ลูกเดินขึ้นมาก่อน ลูกเดินขึ้นมาก่อน เอา พันกับต้นไม้อะลูก
เออ ยก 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 แล้วก็จับสายสิ
ถือไม้ก่อน ถือไม้ก่อน ถือไม้นะ ได้ปลาแล้วครับ จะได้เหมือนกันนะเนี่ย
เออ ปลากินของพี่โน่อีกแล้ว
เบ็ดนี่หมานเฮ้ย
โอ้
มันดึงจ้า เอาไม่ได้
เออ ปลากินแล้ว ปลากินแล้ว ปลากินผมเลยแล้ว นี่เอาปลา ใช่แล้ว มันดึงไม้ไป ไป เหนื่อย อ่ะ กินแล้ว นิ่งๆ จะกินปลาตัวใหญ่พี่โน่ไหมครับวันนี้ ได้ไหมครับ
ดึงแล้วค่ะ ดึงแล้ว
ดึงแล้ว ดึง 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ได้อีกแล้ว พี่โน่ได้อีกแล้ว โอ้ ตกไปแล้ว ขาด ตัวเท่ากันหมดเลยอะ เห็นไหมเนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว
ปลาสองเบ็ด
ฮะ
ปลาสองเบ็ด
โอ้ ใช้เบ็ดสองอันเลย
โอ้ย เข้าหมดแล้ว
หมดแล้วไป
น้องระวังตก
อะไรอีก
นึกว่าน้อง
อะไรอีกเนี่ย
ปลาตอด
อ๋อ ปลาตัวเล็กเราจะไม่กิน ไปไหนนะ
ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้นาตูวง นาตูวง นาตูวง ให้ทง
ข่อยเปียก สุขอยเปียก สุขอยเปียก
ให้เสื้อข่อยเปียก เปียก เสื้อข่อยเปียก
สรุปแล้วมาตกปลาได้ปลากี่ตัววันนี้
ห้าตัว
ห้าตัว ปลานิลสี่ตัว แล้วก็ปลาตะเพียนหนึ่งตัว
แล้วเอาไปทำอะไรกิน ไม่รู้ ทอดให้เด็กๆกินใช่ไหมครับ
อ้าว แล้ว
วันนี้พอยัง
กินหมดไหมอะครับ
พอแล้วครับ ปลาไม่กินแล้ว
อ้าว แล้วจะกินหมดไหมครับ บ๊ายบาย
หมดสี่ตัวมันไม่ใหญ่
บายบาย นิน บายบาย
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย ติดตามผมด้วยนะคะ